ก็คุยกับกันเรื่องอะไรมีเรื่องกันเหรอ
ดีครับ
Chicken Guard อะ
อะไรคือ chicken guard อะ
จะได้ให้ตู้คุย
ตู้เข้ามาข้างในอ่ะพี่ไล่ฟัง
อ่ะเดี๋ยวรอพี่ผมอีกคนนึงกันพี่ผมกำลังเข้าเมืองมาอีกคนนึงรอแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวขอสลับสล็อตคนนึงด้วยครับ
เอาแล้ว
รอพี่คนนึงมาตัดสินใจแทนเลย ถามเลยพี่อ่ะ
กูถามก่อนว่าใช่ก๊อตจิอเวนทาดอร์ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตามคาด ไอ้บายอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่เพื่อน
ว่าไงเพื่อนเรียกเห็นแกโพสเรียกข้าว่าไง
เรียกกากีนังเพื่อน
เอาโทษที
เฮ้ยพี่ชายพี่ผมว่ามันไม่ใช่อย่างนี้หรือเปล่าพี่ชายสุดที่เลิฟของผม
โทษเดี๋ยวขออนุญาตแอบดูนะทางนี้
นั่น เปิดการ์ด
พี่ไม่รู้อยู่หรือเปล่าพี่ได้ใคร
ถูกน้องไอ้เหี้ย งานอะ ถูกแล้ว
มันคืองานเราอ่ะพี่ถูกแล้ว
งานอะไอ้เหี้ย
ปิดแอคตัวนี้พี่
ต้องไปเอากาแฟแป๊บ
อะไรเนี่ย คือมาล้วงข้อมูลอะไรเนี่ยฮะมึงอะ ฮัลโหล เฮ้ย บิลลี่
เปิดการ์ดแล้วนะฮะอันนี้ คือการ์ดกลมกลืนแล้วตอนนี้กลมกลืนไปแล้วตอนนี้
แม่งกูจะไปขายข่าวไอ้เหี้ยบังไอ้เหี้ยบิลลี่เสือกมาไอ้ควายเอ้ย
มันเขียนว่า เมลบีอะเมลบีซี
เออพี่ใบ ไอเรสโทรมาเนี่ยมันโทรมาหาผมมันบอกว่ารอแป๊บหนึ่งได้ไหมเอออะไรนะ
เดี๋ยว
พูดว่าอะไรพูดอะไรนะ ไอมันบอกว่าไอแดงไปขี้ส่วนไอหมึกอยู่โลกคู่ขนานอ่ะ เข้ามา
ไม่แต่หมายถึงว่ามันไม่บอกเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงคือเราขอคำตอบมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่
บอกว่ามันบอกว่าตอนนี้กำลังรวมเงินอยู่
เออมันแลชิวเนาะ
เออ
ไหลปล่อยไป
มันบอกว่ากำลังมาพี่ใบ
นะว่าไงนะนะว่าแลชิว
ไอ้เหี้ยไก่แค่ขับรถมันขับนานนะวะ
ไม่ใช่
อ่ะน้ำเลยครับ
คือคำตอบอะคำตอบแบบเนี้ยกูว่าแม่งยิ่งเพิ่มความเดือดเว้ยมึงเชื่อป่ะไอ้โกนะเพราะว่าเขานัดไว้ทุ่มครึ่งนี่คือเขาอารมณ์อร่วยสุดๆแล้วนะ ใช่ป่ะโก
ใช่พี่ พี่
ฮัลโหลมีใครได้ยินกูปะ
พี่
ไม่
ได้ยินครับ
เอ้าแล้วเมื่อกี้กู whisper ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินเบาๆนะเบามากผมว่า normal ก็ได้นะ
ไม่คืออย่างนี้ ไอ้เหี้ยคือเขาขอคำตอบทุ่มครึ่งใช่ไหม
เออ
แต่ว่าตะเกียคำตอบที่เขาให้มาโห แม่งยิ่งเพิ่มไฟนะ
ไม่ผมจะบอกว่า NTR มันโผล่แล้วกากินังไม่กลัวหรอก
เออ
แต่ก็ NTR มันกลัวไง
ไม่แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติแบบ ไอเหนียวบอกมาโบพ่อมึงอะบิลลี่มึงทำไงอะ
เอ้าก็โบพ่อผมหรือเปล่าไม่รู้อะทุกวันนี้ก็โบอยู่อะกระจอกไม่กล้าเอาเขาสักที
โอ้ ไม่ถึงกากินังเหรอพี่
หมายถึง
อ๋อไม่คิดดังไปโทษครับ โทษทีใจร้อนไปหน่อย
เขาไม่โบหรอกพี่เขาก็ยืน standby อยู่แล้วพี่ดูดิปะล่ะเนี่ย พี่ดูเมลบีซิสเห็นไหมนั่งชิวพี่ดูดิ รีบ หน้าบ้านอ่ะดูดิ
พอมันโดนซวกอ่ะไอ้เหี้ย
อยากโดนเสิร์ฟว่ะย่า
เองบ่ายเนี้ยถ้าเกิดว่ากูไปในตู้นะกูบอกเลยไอ้บิลลี่มึงอย่าออกจากดูไว้นะกูใส่มึงแน่ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้า
มีดีแค่สีสูตรอะมึงอะ
โอ้ ตอนผมอยู่คนเดียวก็ไม่เห็นมีใครมาเอาผมสักคนนึง
โอ้แมวหน้าพี่ชาย
1-1วัดกันว่าอาวุธหายอ่ะเอาปะ1-1
โอ้ยพี่แมวหน้า
วัดกันไปเลยเนี่ยสองเนี่ยวัดย้ำบูเลย1-1อะได้หมดเลยผมอะ
ไอ้เหี้ยนี่ขึ้นง่ายนะไอ้โก
ไอ้ผม
คนอย่างนี้เขาเรียกว่าควาย
ผมใจร้อนอยู่แล้วครับช่วงเนี้ย
คนมันไฟอะนะคนมีไฟอะนะ
คนมันมีไฟอะครับนะ
มันมาลาดหน่อยมันก็พุ่งแล้วนะถูกปะ
ช่วงนี้กำลังอยากเล่นด้วย
โอ้แมวหน้าพี่
นิดนึงนะเขาถึงบอกไงสังกัดนี้มีแต่ควาย สังกัดนี้มีแต่ควายเหี้ยได้แต่อารมณ์
มาว่ะพี่อ้วนประมาณนั้นอะ <laughs> พี่อ้วน
เฮียอ้วนเร็วๆมานี่อ้วนโพนสี่โพนสี่โพนสี่ทำให้มันมันเตรียมด้วย
เตรียมพร้อมอยู่แล้วพี่
แต่ผมว่าถ้าเกิดเขาให้คำตอบช้างนี้เขาคงไม่อยากได้ชิคเก้นนะน่าอยากได้พวกริปเปอร์ยิกนอ
โอ้ แมวหน้าพี่ชาย
ในจีการไม่ไอ้ยาไม่กล้ายื่นหรอกเสี่ยว
โอ้ พี่พูดพี่ไม่พี่พูด
คิดดัง
พี่พูดอย่างนี้เจนก็ไม่ได้ยินหรอกพี่ถูกปะล่ะ
ไอเจนมันไม่เอาอยู่แล้วโถพี่รู้
แต่ว่าราชาโจรสลัดราชาโจรสลัดยังไม่มานะพี่
พูดอย่างนี้โตโลมูหูนะ
ตู้ตู้กูหายตู้ตู้กูหายยังเนี่ย
ตู้ตู้ตาเดียวอ่ะ ถ้าจูติลงมาคือไปแล้วนะบ้านกากินังอ่ะ
ถ้าจูตู้ลงมานี่คือไปแล้วนะรอเลยอ่ะเสิร์ฟอ่ะ
ของเสิร์ฟจริง
หรอ
เอาแล้ว
มาแล้วว่ะโทรศัพท์มาแล้ว
เมื่อเกิดสมมุติว่าเป็นแบบไอเฉินนะไอเฉินมันแบบมันจะเดินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยการ์ดที่มึงอยากได้ แล้วก็ยื่นเป็นริปเปอร์ไปมึงคิดว่าไง โคตรหล่อนะช็อตเนี่ย
TikTok อะนะจริง
ระเบิด TikTok ไอ้เหี้ย
สนั่นวงการอะนะ
อยากได้การ์ดใช่ไหมนี่ไงกูเอามาให้นะ แต่คนละใบนะ อุ้ย
มาว่ะนะ
เอ้า ทำไมมาเนี่ย
cancel
ช็อตสคริปต์ลีพี่สคริปต์
ใส่หน้ากากทีจะได้ไม่รู้ว่าใคร
ใส่หน้ากากเหรอ
เออ
โจรโจรนี่ยันนี่โจร
เอ้ยหน้ากากคุณนะ
ตัวเหี้ยนี่เลยตัวเหี้ยนี่เลย
ตัวเหี้ยนี่เลย
โจร ตัวเหี้ยนี่เลย
ไม่ค่อยอยากใส่หน้ากากเท่าไหร่เขาช่วงเนี้ยเขารู้กันหมด บ้านก็อยู่แค่นี้ขับรถนานจังวะเฮ้ย
จริงจริง
ผมว่าคนมันไม่อยากมาพี่ถูกป่ะล่ะถ้าอยากมามันถึงแล้ว
ไม่ใช่คือเขาติด multiverse อยู่ เข้าใจเปล่าเขาอยู่โลกคู่ขนาน
นะแสดงว่าตรงนี้ไม่แสดงว่าตรงนี้ไม่สำคัญถูกป่ะล่ะนะถูกป่ะล่ะ
นิดนึง แต่คือตะกี้นี่คือบิลลี่พลาดแล้วนะ คือเปิดเผยตัวตนว่าเป็นโจรอะ
มันก็มีหลายคนนะพี่ที่ใส่ หน้ากากแล้วนะพี่แล้วก็มีหมวกเหน็บข้างๆถูกป่ะพี่
มีคนเดียวในประเทศเลยที่มีหมวกเนี่ยข้างๆใส่ขาสั้นอ่ะ ใส่ขายาวเออช่วงนี้ใส่ขายาวเออลืม
ไม่พี่ก็ใส่อยากให้เขารู้ไงเผื่อเขาจะมาเอาคืนบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ เบลหน้าพี่
แต่พูดถึงผมก็ไม่ใช่โจรนะจริงๆแล้วอะ ถูกไรโกน้องละ
ถูกอยู่แล้วพี่เหมือนโรบินฮูดอะถูกแล้วพี่
ปล้นคนรวยมาช่วยตัวเองอะ
เอ้ย ไม่ใช่พี่ช่วยคนที่แบบไม่
เอาไม่ใช่
คนจนพี่คนจนพี่
บิลลี่อ้วนพี่ว่านะเว้ย อันเนี้ยคนที่เขาต้องการ เขาไม่ได้ต้องการจริงๆหรอก จริงไหมล่ะ
ว่าก็จริงเลยนะ
อันนี้คุยเรื่อง chicken card ใช่ป่ะอันนี้ใช่คุยเรื่อง chicken card ป่ะ
น่าจะใช่ครับ
คือถ้าเกิดว่าเขาต้องการจริงๆอ่ะเขามารอตั้งแต่ 6:30 แล้ว
จริงนะ
แต่จริงนะ
คนอยากได้มันต้องมารอป่ะนะถูกป่ะ
จริง
จริงอ่ะ นี่เหมือนอยากตีอะนะผมว่าเนี่ยแต่ว่าปล่อยให้รอเนี่ยเหมือนเซ็ตของอยู่อะลองมาหวดทีเดียวอะ
คือเข้ามาเปิดเลยไง
ไม่คือ
ได้ก่อนเซตหนึ่งก็ประมาณน่าจะประมาณ10 กว่าศพอยู่มั้งตรงเนี้ย
เอาความเป็นไปได้ดิมองความเป็นไปได้หน่อยคือเขามองว่าอะไรรู้ป่ะไอ้ตู้ผ่าตาเดือนนึงไม่อยู่ จริงไหมล่ะแล้วพอไอ้ตู้ไม่อยู่อะ
มันก็ตึง NTR ไม่จำเป็นต้องมีไอ้ตู้ก็ได้จริงๆอ่ะ
NTR ไม่อยู่ไอ้ตู้ไม่อยู่ NTR ก็ไม่มีอะไรเขา
นี่
ประมาณนี้แหละ
บอสไบ
นะ
ชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าโอเวอร์โดส
โอ้โหนามสกุลนี้อยู่แล้วขังอยู่แล้วเหมือนจิมมี่อ่ะ
เสียไม่ได้อยู่แล้ว
เย้ เย้ชนทุกคออ่ะไอ้เหี้ย
เสียไม่ได้จริงปะ
ชนทุกคออ่ะไอ้สัสวัดได้หมดอ่ะ
แล้วตู้อยู่ไหนอะ
อุ้ย เอาแล้ว
โซโลกูมา
ใช่ปะ
โอ้โหโซโลมาว่ะ
โลโลโนอาโซโลไอ้สัตว์
เชี่ยไปแล้วขับไปรับแล้ว
มาแล้วยอดนักดาบไอ้เหี้ย
ไปแล้วเชี่ย
กูว่างานเนี่ยเดี๋ยวแม่งโรยตัวมาจากข้างหลังเว้ยแล้วพวกเนี้ยที่นั่งอยู่อะโดนอนิเมะตายหมด เป็นไง กูดูหนังมามึงคิดว่าไง
เป็นไปได้อยู่นะ
แล้วอีสภาผู้ดูแลบ้านสองผมเนี่ยไอ้สภาเนี่ยเรารู้ไหมเนี่ยสภาผู้ดูแลบ้านเราเนี่ยอายุจะ40แล้วนะ
พี่
ต้องแจ๊มันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โหโคตรแก่อะแม่ง39แล้วอะ
พี่เวอร์เวอร์
34เฮีย
สวัสดีครับลุง
พี่ตอนนี้หนูเหมือนตู้กับข้าวอ่ะ ไม่ได้พกมาเลยอ่ะไม่ได้พกมาเลยครับ ปิดด้วยโอเค
10 นาทีได้แล้วปะที่เรียกไป กูโดนด่าแน่เนี่ยกูไม่ทำงานแก๊งเนี่ยกูดูทรงแล้ว
ผมกำลังถามพี่เลยว่าวันนี้พี่ไม่แบบ ไม่มีแบบงัดลงงัดร้านเลยครับพี่ชาย
เออกูโดนด่าแน่เลยเนี่ยกูดูทรงแล้วไอ้เหี้ย
วันนี้งานสบายไหมพี่วันนี้
ก็ไม่ค่อยนะไม่ค่อยรู้อะเพิ่งมา
พี่
มาก็มาช้ามาแล้วก็ไม่ทำงานอีกไอ้เหี้ยโดนด่าแน่นอนไอ้สัตว์กูบอกให้
พี่ลาพี่ลา
ไอ้นี้เหรอพี่
ลูกพี่มามันไม่ทักพี่เลยพี่ดูดิ
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
พี่ลูกพี่มา
ตัดลูกไปเลย
พี่ลูกหลิ่มพี่มาหัวเหลืองมาเลย
ตัดไปเลยตัดไปเลย
เหลืองอีมาเลยนะพี่แสดงความรักพี่มาก
มาแล้วไม่ใช่ไอ้แวน
แล้วเหี้ยนี่มันมีคนเสือกเพิ่มเติมไอ้เหี้ย
ไอ้แวนมานี่แวน เร็ว
ไม่เพื่อนตามมาร้านพี่
โอ้
โอ้
เรียบร้อย
รอก่อนดีเดี๋ยวให้เขาโทรมาให้โทรมาก็ได้ นึกว่าเขาคุยกัน
เฮ้ยเอ้ยมึงบอกกูจ่ายได้ป่ะวันนี้กูเจ็บทำละ
เอ้ยเอาขนาดเลยเหรอพี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยโอ้มีเรื่องไอ้โก้
เฮ้ยพี่ว่ามีอะไรพี่
อูมาผู้โคเวนอิทามจุไร มา
มีเรื่องว่ะ
ไม่น่าใช่ผมว่า
ไอ้วุฒตามไปดูวุฒ
ฮัลโหล ทำอะไรกันอ่ะไม่ไปทำไม่
ปล่อยขวัญไปปล่อยขวัญไอ้ขวัญไอ้ขวัญไอ้อ้วนรีบกลับไม่รู้
คุยอยู่ไง
เรื่องอะไร
รอคุยรอคุย
รอคุยอะไรอ่ะ
กับกากีนัง
รอคุยกับกันเรื่องอะไรมีเรื่องกันเหรอ
ดีครับ ชิคเก้นการ์ดอะ
อะไรคือ chicken card อะ
จะได้ให้ตู้คุย
ตู้เข้ามาข้างในอ่ะพี่ไล่ฟัง
อ่ะเดี๋ยว รอพี่ผมอีกคนนึงกันพี่ผมกำลังเข้าเมืองมาอีกคนนึงรอแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวขอสลับสล็อตคนนึงด้วยครับ
เอาแล้ว
รอพี่คนนึงมาตัดสินใจแทนเลย รอแป๊บนึงพี่ไป
ผมรู้ว่าคนคนนั้นคือใคร
ใครอะ
โอ้กลับบ้านมั้ง
เสี่ยก๊อต ค่อนข้างใช่
ก๊อตเวนใช่
ไม่ใช่พี่ ก๊อตจิปตท
เสี่ยก๊อตเหรอ
ใช่ผมว่าน่าจะเสี่ยก๊อตถ้ามันบอกว่าพี่มันอะ
เย้
ไม่ดอกไม่ดอกให้คนนึงมาคุย คนนึงเขากำลังมา เห็นเครื่องบินตกมั้งบอกเครื่องบินตกกำลังเขาบินเข้ามาเหมือนกัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขาไม่เลือดดูไว้ มาดูไว้มาเยอะจังวะ
ไอ้บินท่ามึงมันเบอร์ไวดีว่ะ
พี่บิลลี่ คิดถึงผมไหม
ไอ้ว่าไงโซโล
เดี๋ยวนะพี่ โซโลจุตินะพี่วันนี้ต้องมีเลือดอ่ะถูกป่ะพี่
น้องรัก
มีดิข้างอยู่ในตา
ไอ้ตู้มึงไปใส่นี่ดิตู้มึงไปใส่นี่ดิตาเดียวอ่ะตาเดียวอ่ะที่น้าใส่อ่ะ
อินโลอ่ะพี่
เฮ้ยเท่เลยนะ
กับตันแจ็คสเปร่วง
มันมีปิดข้างซ้ายปะล่ะ วันนี้ผมไปทำมาที่โคตรเสียวอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เสียวตา
ทำอะไร
เขาง้างตาแล้วเขามีดมาตัดไหมในตาผมอ่ะวันเนี้ย แล้วโคตรเจ็บอ่ะ รู้สึกเลยอ่ะ
ไอ้ตู้กูผ่านช่วงนี้มาก่อนเว้ย
ไอ้การกินนางยังไม่มาเหรอ
ผมนั่งกำหมัดอ่ะ
อยู่นี่ครับ
เกือบจะต่อยหมอแล้วอ่ะ
เอ้ยเอา
พี่บิลลี่ว่า
อันนี้กูมีคำถามหนึ่งมึงขยับไมค์ใกล้กูดิ
ว่า
วิปเปอร์นะได้ยินปะ
ถามเลยพี่อ่ะ
กูถามก่อนว่าใช่ก๊อตจิอเวนทาดอร์ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตามคาด
ว่ามันผมไม่ค่อยเข้าไง ให้เขามาแทนดีกว่า
รู้เรื่อง
แต่ว่าเข้าน้อยอ่ะเล่นแบบเดียวแล้วก็ไปแล้วอ่ะ
ก็คือไม่ได้ฟาร์มเข้ามาเคลียร์เรื่องเฉยๆถูกไหม
ใช่
แต่เขายืนรอมึงนานแล้วนะเสียเวลาเขานะ
แต่เขาเคยเข้ามาแล้วเจอพี่อยู่นะพี่บิลลี่พี่รู้ปะ
ใช่เหรอ
วันที่พี่ตีไวเบย์อ่ะจำได้ไหม แล้วที่พี่ขอดวงผมอ่ะ วันนั้นแกก็มาอยู่
ใช่เหรอ
ใช่
พี่อยู่ไหนวะ
แต่แกบอกว่ากลัวยาวแกจะไปนอนแล้วไงแกก็เจอพี่แล้ว
ยาวเหรอ
ยาวไง
ยาวอยู่แล้วไม่ค่อยได้คุยกันประจำเห็นแต่อัพรูปลงอยู่ที่คอนโดอ่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องคุยกันหน่อยถูกปะล่ะ
จริงจริงพี่
จะไม่ได้คุยกับแกโคตรนานเลยนะหลายเดือนแล้วอ่ะเกือบครึ่งปีได้แล้วมั้ง
เขาอยากคุยกับมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์
เขาบอกว่ากลัวยาวกูไม่ได้นอนอ่ะวันนั้นอ่ะ
น่าจะให้เกียรติมึงนะ
ขอบคุณครับน้องการครับซับไปที่3แล้วอยู่ด้วยกันมานานครับขอบคุณครับ เห็นว่าทำยาใหม่แต่พี่ก็ยังไม่ได้ทำนะ ถ้าขายได้10,000
แม่งโคตรโคตรลิชอ่ะ
ได้
เสร็จก็น่ามีอยู่มั้ง
นี่โอเวอร์ลิสเลยดิ โอเวอร์ซื้อพวกผมไปเยอะอยู่ตอนนั้นน่ะ
มีเป็นล้านโอเวอร์มีเป็นล้าน
มีประมาณ20,000 กว่าเม็ดมั้ง
มีนิดหน่อยไม่ใช่พี่ประมาณแสน
ไม่ใช่หรอ
ประมาณแสนเม็ดพี่
ขอพันขอพันเลย
กระโดดไปแสนแล้วหรอไอ้โก
ใช่ใช่ตอนแรกมี
20,000ไหนวะวันเดียว
ขึ้น
80,000
แสนเลยครับครับว่าไงพี่
ขอพันเลย
พันเม็ดเหรอพี่
ขอพันเม็ด
ขอพี่ว่าอะไรพี่ของ
โอ้โหแล้วเนี่ยแล้วบอกพี่น้องกันแล้วไหนว่าจะของแกไว้ไง
โอ้ ผมไม่ได้ถือดิพี่
โถ่ มึงต้องช่วงชิงได้แล้วเอาเป็นใหญ่อะไอ้โก
อำนาจเหรอพี่
อำนาจในการถือของอะ
เอางี้พี่ เพื่อนผมทำงานผมเดินเล่นพี่ดูดิพี่ก็ผมจะได้ไหม
เราทำข่าว
อ๋อทำข่าวโอเคพี่ทำข่าว
อะไรโอ้โหมึงดูไอ้ดำดิไอ้ดำไม่ทำเหี้ยเลยมันยังใหญ่ได้เลย
อุ้ยเอ้าเอ้ยนะไม่ใช่อย่างนั้นครับพี่เขาก็ทำอยู่
โหพี่ใบ
ทำทรงไง
พี่ใบคุยเลย รออันนี้อยู่ ตัววิเศษ ไม่รู้ว่าพี่ตัดสินใจกันไงเพิ่งเข้าเมืองมาผมไม่รู้
เธอบุกไปอะไรเนี่ย
เอาตามที่พวกพี่คุยมาก็ได้
มาละคุยเลยได้ ครับ ไม่เรื่องการ์ดอ่ะ
บิลลี่นาเขาไม่แบบ ตะโกนมานะ
แล้วพี่ก็ไม่อยากได้อะไรจากเราด้วยอ่ะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
โดนเยี่ยมึกโดน
แล้วเราก็ให้พี่รอมากี่ครั้ง2 ครั้งปะ
พี่บิน
บอกว่าหลังเที่ยงคืนก็ไม่เห็นมีใครคุยเราต้องเป็นคนเข้าหาพี่เว้ยไม่ใช่พี่เข้าหาเราเว้ย
ไม่ใช่เมื่อวานพี่เหนียวนี่นะพี่เหนียวบอกว่าให้รอ
หมังซีโซซีเกตแล้วกายแล้วแล้วปีเองแล้วนี่เฮีย
แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้แบบ
วันนี้ผม
จะมาซื้ออะไรทาง
โทรหาพี่เหนียวแล้วครับพี่
ไม่รู้อ่ะเห็นเหนียวบอกให้พี่ว่า แค่ทุ่มครึ่งอะครับสุดท้ายเราก็ไม่มาถูกปะ
ผมบอกพี่เหนียวว่ารอเหมือนเข้ามาแล้วก็รอลงมาครับพี่
อะไรนะวุฒิ
มึงว่าไงวะ
บอกพี่เหนียวไปหมด
แต่ไม่น่าตีหรอกกูว่า เท่าที่ดูจากการคำพูดของใบ
นั่นแหละครับพี่ไม่ได้อยากได้อะไรจากเราด้วย
ไม่ให้อะ
ที่ทำให้ก็เพราะว่าน้าขอมา เรื่องการ
สองครั้งนี่คือตอนไหนบ้างนะพี่ใบ
เมื่อคืนเราบอกว่าหลังเที่ยงคืนใช่ไหมแล้วก็วันนี้ก็ยังแบบ นิ่งไม่เห็นมีใครบอกอะไรเลย สุดท้ายเราไปคุยอะไรกับไอ้เหนียวอ่ะพี่ไม่รู้เว้ยการ์ดอยู่ตรงพี่
เชี่ย ทำไม NTR ไม่กล้าเปิดไม่ใช่ไม่กล้าเปิดครับแต่เขามีแผนใหญ่ NTR เขามีแผนใหญ่ เขามีแผนใหญ่กว่ากากินังเยอะผมจะบอก
พี่เพราะว่าผมเพิ่งลง
ก็ไม่ได้
ได้
เราก็อยู่แบบไม่มี protect ไปแหละ
เชี่ย
ก็เหมือนคนอื่นที่ไม่มี protect
เช็คระมึง
เฮ้ยไอ้แบนน้อง
นะครับคืนขอเอาบัตรคืนครับ
ได้ครับพี่ใบตัดสินใจมาก็
โอเวอร์ขอได้ไหมตู้โอเวอร์ขอได้ไหมโอเวอร์อยากได้ protect
พี่ดำขอเนี่ยขอน้าเลยพี่
962กิฟเลยถ้าให้กิฟเลย
บัตรนี้เดือนนึงด้วยโคตรเบื่อนะพี่ดำนะ
ไม่มีอะไรแล้วครับก็มาบอกแค่นี้ว่าไม่ขายแล้ว
เมื่อวานเหนียวมันมาคุยกับพี่อยู่นะ
ไม่รู้
สรุปไม่ลงตัวเหรอ
ไม่รู้ต้องถามเพื่อนในแก๊งนะเพิ่งมา
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วอะไรวะ โกดีกว่า โกให้เพื่อนมารับเดี๋ยวโก
ไอ้พี่เราทำอะไรอ่ะพี่เราทำอะไรอ่ะ
โพยาดิวันนี้
ไม่แล้วพี่มาไงพี่แล้วพี่มา
สภามาส่งไง
ไม่เลือกที่จะแบบ
แล้วพี่แต่งตัวเหี้ยเลยน่ะ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนแว่นสองอย่างเองอะไรวะ ไอ้เนิร์ดอย่างก็เหมือนเดิมปะวะ
ไอ้เนิร์ด
ลุกใหม่ลุกใหม่
น่ารักปะล่ะ หน้าก็หน้าเดิมไม่ได้สัญญกรรมด้วยเนี่ย
พี่บิลลี่พี่บิลลี่นึกภาพตามนะพี่สมมติ
แล้วอีกอย่างเรา
เฮ้ยโอเวอร์
เราก็ไม่ได้
ใครบอสมึงวะใครเป็นบอสแกพี่ดำเดินไปเลย
เพราะว่าตอนที่เราลงเขาถ้าสมมติ
พี่ได้พี่ว่าได้
เราเหมือนกัน
มันก็ได้อยู่
ผ่านมาแล้วที่เยอะ
ทรงติ่มอะทรงติ่ม
เราสู้ไม่ได้เขาเอาเราเหมือนเนี้ยเหมือนที่เราทำกันแหละ
ไปแล้วไปละ
ทำงานดีกว่าแต่ว่าแต่พี่ใส่เสื้อเป็นลางนะพูดถึงอะหรือละ
ไอ้มีโอเวอร์อยู่หรือว่าพี่ชาย
โอเวอร์เป็นลางที่อะไร
ขอไอ้การริปเปอร์อะที่ยืมไปขอได้ไหมครับพี่
เดือนนี้มึงเอาให้ NTR ไปเลยเดือนหน้าค่อยคืนของพี่
ได้ครับได้ครับ
จริงๆตอนแรกสภาบอกให้พี่มาเอากับมึงเดือนนี้แต่พี่บอกว่าไม่เป็นไรให้ NTR ก่อน
โอเคครับ
บอกแล้วตู้ใจก่อน
เลยเนิร์ดเหรอ
ว่าไง
พี่หลงมาบ้าน NTR หน่อยได้ไหม เขาจะขอริปเปอร์อ่ะ
ขอริปเปอร์
ใช่ที่เราตกลงกันไว้ที่เราเอาของเขามาเดือนที่แล้วกับโอเวอร์จำได้ปะแต่ว่าเดือนเนี้ยเนี่ยพี่ดำกับตู้อยู่แล้วเหมือนเมื่อกี้เขาคุยกับ G2N แต่คุยเหมือนไม่ลงตัวมั้งแล้วเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยตู้ก็เดินมาพี่ขอการริปเปอร์หน่อยเนี่ยตอนนี้เลย น่าจะเอามั้ง
มันจะขอ
มันจะใช้เลยอ่ะมันจะใช้เลย
ที่เรายืมมันมาเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ก็คือเหมือนว่าเรายืมมันไปเดือนที่แล้วมันเอาของเราเดือนนี้ก็คือหายกันไงพี่1-1ที่คุยกันไว้ครับอยู่มันรออยู่บ้าน NTR พี่ เดี๋ยวพี่ลงมาโตโต้รอนะ
ตู้คุยกับโทนี่ก่อน
ครับพี่โทนี่
ส่งที่น้าถ้ามันเกิดขึ้นคือมันไม่
ใช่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 ครับใช่
ครับพี่ บ้านมาเอามา
มานี่ตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้เดี๋ยว
<laughs>
ปิดเอ้ยน้ำจะปิดทำไมน้ำพูดไปเลยไม่มีนะปิดทำไมอ่ะ
ไม่อันนี้ปิด
ปิดก็ได้ปิดก็ได้ปิดก็ได้
แล้วปิดไปดีกว่าไม่อยากฟัง
เพื่อนในแก๊ง
น่าจะธุระใหญ่
หน้าเข้าน้อยสุดแล้วไม่น่าเข้าเลย
พี่ จดว่าไอ้เรื่องบัตร Ripper Card เพราะว่าตอนแรกเดือนนี้เป็นของเราไง
เชี่ยไม่เป็นไรพี่
แต่ว่าพี่ดำเอาให้ NTR ก่อน
เดี๋ยวเขาใช้ไง
โกจะยื่น Ripper ใส่พี่เลยเหรอ
โอ้พี่มันจะไปยื่นใส่พี่ทำไมครับพี่ชายผมถูกแล้วพี่
การ์ดแก๊งเราอยู่ที่ใคร
ยื่นใส่พี่ทำไมน้องชายพี่
ไม่มีอยู่แล้วพี่ชายผมถูกไหมล่ะพี่ชาย
พี่บิลลี่มัน outing หนูขอมันหนักๆนะโอเค
เอ้า
โดนอยู่แล้ว โดนแน่เด็กใหม่โดนตลอดไม่ต้องห่วงหรอก เด็กใหม่จะชอบโดนอะไรที่แบบไม่คาดฝันนะโดนพวกปลาลงปลาไหลอะไรเงี้ย
เอ้ย พี่ไม่เอาหน้า
สายทะเลปะสายสาหร่ายปะถามก่อนแก
วากาเมะอยู่แล้วพี่ชายถูกไหมล่ะน้ำดำอ่ะ
<laughs> ชอบซุกี้อ่ะไอ้เหี้ย
อยู่แล้วพี่
แต่ก็อย่างว่าแหละ ก๊อตจิมาถึงที่ไม่เล่นได้ไงวะ นะ ตู้ตู้เป็นชาดา
ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเตอร์เดี๋ยวเตอร์ทำเป็นไม่รู้ดิพี่ดิ
ก็ถ้าวันหนึ่งมึงอ่อนแอเขาก็มาเอามึงไงเหมือนที่มึงพูดเลยแหละ
ถ้าสมมติแบบว่าวันหนึงผมไม่พร้อมแล้วผมเขาได้โอกาสเงี้ยเขาเอาผม
เขาเอามึงอยู่ดีถูกน้อง
ไม่มีหรอกแบบว่ามานั่งเห็น
โลกมันไม่ได้ใจดีกับมึงเสมอไปหรอกน้อง
โอ้พี่
แล้วอย่างเรื่องนี้ผมไม่จำเป็นต้องเข้าหาเขาไงอันนี้คือแบบให้ผมให้ทุกอย่างไม่ใช่ไง แต่นี่จะมานั่งติดต่อเองเรื่องของตัวเอง
จริงๆแล้วเขาไม่อยากได้หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอ
เอา
ไม่อยากได้ก็ช่างมัน
ถ้าเกิดคนอยากได้เขาก็ต้องติดต่อหรือเปล่า
เขาอาจจะอยากวัดหรือเปล่าเขาเห็นว่าเขาได้ตัวตึง training มาเขาอยากวัดหรือเปล่า
เดี๋ยวขอยืนดูดีกว่าเว้ยน้องอย่า
แล้วผมพร้อมเฉิดอะแค่นั้นแหละเหลือแค่สนับเนี่ยตอนนี้
ทำไมเหลือสนับอาวุธไปไหนอะ
อาวุธหายหมดเลยตัว
อ้าวทำไมอะ
อ๋อ
เป็นตัว NPC อะดิพี่ไม่ได้เข้านานมั้ง
ไม่ต้องพูดซะเหมือนอาวุธมึงหายจริงๆ เดี๋ยวก็ได้คืนน้อง
พูดเป็นลางเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
แจ้งไปยังมันมีห้องแจ้งอาวุธอยู่
ยังเข้ามาเคลียร์เข้ามาสลับวอเข้ามาสลับวอ
ขับย้อนมาได้ไง
วอแก
ไม่แล้วมาถึงว่ารถว่างไหมพี่แบบพอจะไปเบิกรถอะไรอย่างงี้ได้ป่ะพี่ชาย
เขาอยู่แบบไม่มี protect เหมือนเดิม
เคพี่เค
ไม่น่ามีอะไรหรอก มั้ง
ขอบคุณ subscribe ครับ
ก็คุยเรื่องนี่แหละ protect ว่าแบบ
ทำเป็นดาวแรก
ไม่หรอก
ไม่ได้
ไปทำอะไรอยู่แล้วเฉยๆ
มันบอกเฉยๆแต่มันขอ Ripper อะเมื่อเอา Ripper มันเอา Ripper ไปทำอะไรวะ
เอาไปยื่นให้แก๊งอื่นไงพี่
อุ้ย
ฟังไม่เห็น
ไอ้เหี้ยผมไม่ผมกลัวโดนแบบพี่ไม่
ตามหาแล้วโกพออยู่
เย้
ว่าอยู่แล้ว
พี่หลงสวัสดีครับพี่
พี่หลงสวัสดีครับพี่
เนี่ยเอาไปดิ
เออแล้วก็เรื่องปล้นนะอย่าไปปล้นกันนะ
954ขอบคุณครับพี่
พี่เหนียว
ขอบคุณครับ
บิลลี่
ว่า
ไม่ใช่เพื่อนพี่ไหมน่ะใส่หน้ากากอะไรอ่ะ
ไอ้วุฒิไปไอ้กากินังขอคุย
เขาบอกกากินังขอคุยว่ะโคตรน่าดูเลย
ได้ครับ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.